สวัสดีค่ะชาวราศีธนูทุกๆท่าน คลิปนี้ก็จะดูดวงในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะคะ ราศีธนูธาตุไฟก็จะสัญลักษณ์เป็นรูปธนูนะคะ ก็จะเกิดระหว่าง สิบหก ธันวาคมถึง สิบสี่ มกราคมโดยประมาณ ปีนี้ภาพรวมของชาวธนูก็ถือว่าประสบความสำเร็จ ในระดับที่สูงนะคะ ทั้งด้านการงานอาชีพแล้วก็รวมถึงการเรียนการศึกษาด้วย จะเรียกว่าดวงเฮงเฮงเฮงปังปังปังก็ได้นะคะ คือจะได้มีเงินทองแล้วก็มีมีโชคมีลาภในหลายๆด้าน ไพ่ตัวตนนี้จะได้ไพ่เป็นไพ่หนึ่งคทานะคะ ก็หมายถึงธุรกิจที่ ออกดอกออกผลก็คือว่าเจริญก้าวหน้า รวมถึงมีการลงทุนใหม่ๆในหลายๆด้าน คือมีอาชีพหลายๆด้าน ก็จะมีรายได้เข้ามานะคะ แล้วก็จะมีการเปลี่ยนแปลง สำหรับคนที่ทำ ธุรกิจส่วนตัวก็อาจจะมีการเปลี่ยนแปลงลงทุน แล้วก็สำหรับคนที่ทำงานประจำก็อาจจะมีการเลื่อนตำแหน่ง หรือว่าการโยกย้ายเปลี่ยนที่ทำงาน แล้วก็มีงานงานที่เกี่ยวข้องกับต่างประเทศ ต่างชาติหรือต่างภาษาก็ให้ผลดีนะคะ แล้วก็งานทางด้านออนไลน์ หรือว่างานที่เกี่ยวข้องกับการ ใช้สื่อ ดิจิทัลต่างๆ บางคนก็จะย้ายที่ทำงานหรือว่าที่ศึกษาเล่าเรียนนะคะ รวมถึงที่พักอาศัยด้วย มีการเดินทางบ่อยนะคะ ประมาณว่าชีพจรลงเท้า ก็คือได้มีโอกาสที่จะได้ท่องเที่ยวนะคะ ไพ่การเงินหรือไพ่กระดุมพระนี่ ปีนี้จับได้ไพ่ Judgment นะคะ Judgment ก็เป็นเหมือนกับเป็นไพ่คำพิพากษา เอ่อให้ผลดีก็เกี่ยวกับการเริ่มต้น เริ่มต้นสิ่งใหม่ๆ ก็คือไม่ว่าจะล้มลุกคลุกคลานยังไงก็สามารถที่จะ ล้มก็สามารถที่จะ เริ่มต้นใหม่ขึ้นมาได้นะคะ เหมือนกับว่าตายแล้วเกิดใหม่แมวเก้าชีวิต ถ้าหากว่ามีโอกาสได้ทำบุญเสริมดวงก็จะส่งเสริมให้ชาวธนูนี่ ดวงดีมากยิ่งขึ้น คือสำเร็จได้เป็นรูปธรรมมากยิ่งขึ้น แล้วก็ขอย้ำเลยนะคะ ว่าการเสริมดวงนี้ก็ไม่ได้หมายถึงว่าเราจะต้องใช้เงินเพียงอย่างเดียว การสวดมนต์ภาวนาแผ่กุศล ให้เจ้ากรรมนายเวรหรือว่าสรรพสัตว์ทั้งหลาย ก็จะทำให้ ชาวธนูเนี่ยดวงดีขึ้น แล้วก็เป็นการเสริมดวงแบบตัวเบาด้วยนะคะ หรือว่าบางคนจะบริจาคทานก็จะยิ่งดียิ่งขึ้นไปนะคะ คือก็ตามเศรษฐกิจแล้วก็กระเป๋าของตัวเอง มีไพ่การเงินที่น่ายินดีอีกใบหนึ่งก็คือไพ่เก้าเหรียญ ก็จะมีไพ่เก้าเหรียญนี้อีกก็ถือว่าเป็นไพ่ที่ จะได้มีเงินก้อนโตนะคะมีโชคมีลาภทางด้านเงินทองรวมถึงการเสี่ยงโชคด้วย จะได้จับจ่ายเงินก้อนโต ในปีนี้จะมีการหมุนเงินด้วยนะคะ แล้วก็จะได้โชคลาภ ได้รถ หรือว่าได้โชคลาภจากแดนไกลมีคนคอยช่วยเหลือสนับสนุน แล้วก็อาจจะมีโชคทางด้านการเดินทาง ผ่อนคลายได้ท่องเที่ยว ถ้าเป็นเรื่องการแข่งขันก็มีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการแข่งขันประมูลในด้านอาชีพการงานหรือว่าการศึกษา ในปีนี้ก็จะมีการใช้จ่ายเงินเกี่ยวกับเรื่องการปรับปรุงที่พักอาศัยหรือว่า ร้านค้า ที่ทำงาน สำหรับคนโสดก็จะมีคนมาชอบหลายคน คือปีนี้ก็จะมีเสน่ห์ต่อผู้ที่พบเห็นหรือว่า ได้มาใกล้ชิด แล้วก็มีคนต่างชาติต่างภาษา คืออาจจะถูกใจกับคนต่างชาติต่างภาษา หรือว่า พบรักต่างวัย ได้คู่ครองที่ร่ำรวย มีโอกาสที่จะได้แต่งงานนะคะปีนี้ แต่บางคนก็อาจจะมีเรื่องเกี่ยวหลอกลวงด้วยนะคะ โดยเฉพาะเกี่ยวกับว่า คนที่ว่า ไม่จริงใจหรือว่าการพบปะที่ว่าผ่านโซเชียล ก็จะเจอผู้ที่สร้างภาพ แล้วก็ระวังเรื่องมือที่สามด้วย ไพ่ที่น่าติดตามอีกใบก็จะเป็นไพ่เดอะซันนะคะ เดอะซันกลับหัวก็เป็นเด็กที่ว่า กลับหัวคือขี่ม้าขาวมาแล้วก็กลับหัว ก็จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับเรื่องชื่อเสียงนะคะอาจจะมีการ ถูกให้ร้ายหรือว่าถูกนินทาถูกเข้าใจผิด ทำให้เราเนี่ยมีโอกาสที่จะเสียชื่อเสียง อันนี้ก็รวมถึงบุตรบริวาร บางคนก็อาจจะมีเรื่องกังวลเกี่ยวกับบุตรบริวาร สัตว์เลี้ยงหรือว่าคนที่อายุน้อยกว่า ด้านสุขภาพก็มีสิทธิ์ที่จะไปหาหมออาจจะเป็น โรคกระดูกและฟันหรือว่า ปีนี้ก็ระวังลื่นล้มด้วยนะคะ ทางด้านการเจรจานะคะปีนี้ก็ระวังเกี่ยวกับการเจรจาสื่อสารทั้งด้านการพูดแล้วแล้วก็การเขียนด้วยนะคะ ไพ่ดีวิลหรือว่าไพ่ราหูที่จับได้ก็จะให้ผลดีทางด้าน ไหวพริบ ชาวธนูก็จะมองเห็นโอกาสใหม่ๆในวิกฤตเสมอ แต่ให้ระวังเกี่ยวกับเรื่องลุ่มหลงมัวเมาใน อาจจะเป็นสิ่งของหรือว่าคนก็ได้นะคะ แล้วก็เรื่องความเจ้าชู้หรือว่ารักซ้อนซึ่งก็จะเกิดปัญหาตามมาได้ ก็จบแล้วนะคะสำหรับชาวธนูในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นี้นะคะ ก็ถือว่าเป็นปีที่ดวงดีมาก ชาวธนูจะดวงดีมากๆในปีนี้นะคะ การทายไพ่ก็เป็นการทายโดยรวมๆนะคะ อาจจะมีจริงบ้างไม่จริงบ้างในบางเรื่อง แต่ถ้าเกิดเป็นเรื่องที่ร่ำรวยเงินทองแล้วก็ โชคดีต่างๆก็ขอให้เป็นจริงกันทุกคนนะคะ แล้วก็ฝากกดไลค์กดติดตามช่องคุณมีองค์ด้วย พบกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ